สวัสดีครับ มา ดันกิลกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้วนะฮะ อีกไม่นานนะครับ เราจะครบซีรีส์ของดันกิลแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็จะพาไปลุย Spike กันนั่นเองนะครับปวดหัวอีกเช่นกันนะครับ แช่อยู่นั่นแหละ แช่จังเลยนะครับ ลุยกันเลย เหมือนเดิมนะครับ ดัน Spike วันนี้นะครับ ต้องพาตัวกันสถานะไปด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ตัวที่พิเศษสุดๆสำหรับเรานะครับ นั่นก็คือราเนียนั่นเองนะครับ แหม มี passive นะครับ การ freeze หก turn นะครับ น่าใช้ประโยชน์จาก หก turn นี้ให้สูงสุดนะครับ ก่อนที่ Spike มันจะแช่เราได้นะครับ ทีมหลักเหมือนเดิมนะครับ หลังเซจังนะครับ หน้าพิน แล้วก็ไอรีนเนาะ เช็ค passive สักนิด leader เรียบร้อยนะครับ จริงๆ อีกตัวหนึ่งจะใช้ราเชลหรือเอสก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่แล้ว แนะนำราเชลดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยลด damage ของ Spike ด้วยนะครับ มาว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยจริงๆทำคลิปพวกนี้เหนื่อยนะครับ เหนื่อยตรงที่มันนานนี่แหละนะครับ ตีรอบหนึ่งก็ สิบห้า นาทีได้ คลิปยาวๆลาเนี้ยผมก็เปลือยๆเลยนะครับ ใส่ของกากมาก อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนเรียกราเชลพูดทุกคลิปเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดกันเวฟบอส ผมจะเล่นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเห็นบ่อยๆนะครับ wave สองเนี่ยผมจะ buff พินรอไว้เลยนะครับ แล้วพอ wave wave บอสปุ๊บ ผมเป่า แล้วก็รีบจิ้มทันที ถ้าใครไม่มีราเนียมาด้วยเนี่ยก็ซวยนะครับ จะโดน Spike แช่เรื่อยๆนะครับ ทำให้เราทำ damage ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือ turn จะผ่านเร็วมากนะครับ นี่พอมีราเนียปุ๊บ ไม่ต้องห่วงนะครับ สบาย ที่เหลือเราก็ทำแต้มไปชิวๆนะฮะผมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วนะครับว่า เอ่อ ราเนียเนี่ยเป็นแม่หรือว่าแม่บุญธรรมนะครับของ Spike นะครับ วันนี้เราก็เลยพามาเจอกันนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมราเนียถึงกันแข่ง Spike ได้นะฮะ <laughs> น่ารักจริงๆคู่นี้ อย่าแช่แม่ตัวเองสิ แช่ไม่ติด ถ้าใครฝึกเล่นบ่อยๆนะครับ ก็จะค่อนข้างชำนาญในการ กด skill แล้วแหละนะครับ ต้องดึง turn ให้เป็นนะฮะ จะได้ทำแต้มได้สูงๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดึง turn คืออะไร ดึง turn คือเราพยายามต่อ skill กันนะครับ โดยไม่ให้มีช่องว่างของ delay นะครับ หมุนปุ๊บยิงปั๊บนะครับ เพื่อไม่ให้ turn ผ่านไปเร็วนั่นเองไม่ขี่เลย เสียใจ ตีแรงๆสิลูก อุตส่าห์ปั้นมา นี่นะครับ ข้อดีของราเชลคือจะได้ buff counter ด้วยนะฮะ ทำให้ถ้าเกิด Spike ตีเข้ามาเนี่ย ก็มีโอกาสสูงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ที่ทีมเราจะออกไปเคาน์เตอร์นะครับ การเคาน์เตอร์ก็ถือเป็นการดึง turn อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะทั้งฝั่งเราฝั่งศัตรูเลยนะครับ ตีกันไปตีมาตีเสร็จเคาน์เตอร์นะครับ ช่วยให้ delay skill เรานานขึ้นนะฮะ พอเรามีช่องว่างของ delay นานขึ้นเนี่ย ก็จะดีมากเลยนะครับ ทำให้ skill เราหมุนทันนั่นเองนะฮะไม่คีอีกแล้ว ตีไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเก็บแต้มไปนะฮะ ขอเมาส์นิดนึง นะครับ วันนี้ไปงาน เอ่อ อะไรนะ Mobile Expo มานะครับ แม่ พอดีในงานเขามีจัด นะครับ กิจกรรม แข่ง Seven Knights ด้วยนะฮะ ผมก็เลยไปแจมมาเขามาเหมือนกันนะครับ ผลเป็นไงอะครับ แพ้ดิครับ <laughs> แน่นอนนะฮะ แต่ก็โชคดีนะครับ ได้เจอ ได้เห็นตัวเป็นๆนะฮะ ของท่านเทพๆ หลายๆคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ รู้สึกเป็นบุญตามาก ถึงแม้จะไม่ได้แข่งกับเขานะครับ ไม่รู้จะแข่งไปทำไม แข่งกับเขาก็แพ้อยู่ดี ก็ไม่ได้อะไรกลับบ้านนะครับ ผมก็เลยไปเดิน เดินเล่นนะครับ เดินในงานไปเรื่อยๆนะ ซื้อนู่นซื้อนี่สนุกดี สี่ล้านแล้ว สี่ล้านก็พอใจแล้วนะฮะ สำหรับ ดันพวกสถานะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะคริส ไอรีน Spike เดลลอนนะฮะ พวกนี้ ผมว่าสำหรับผมเองนะ ก็คิดว่าสี่ล้านนี้เริ่ม เป็นที่น่าพอใจ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าชื่นชมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พูดไปพูดมาพินโดนอีกแล้วนะฮะ นั่นก็คือ บัฟการสถานะหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลุยไปเท่าที่จะลุยได้นะฮะ เพราะจะเริ่มแข่งกันแล้วนั่นเอง คุณแม่ลาเนียมาส่งเราได้เท่านี้นะครับ นี่แหละครับ ปั๊บ เรียบร้อย เป็นน้ำแข็งใสเลยนะฮะ สี่แล้วครับ เหลือตัวเดียวที่ขยับได้ นะฮะ ก็ แบบนี้นะครับ ให้เปิดออโต้ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เหมือนอยู่ดีๆก็มีตัวตัวบางตัวนะครับ ที่ น้ำแข็งแตกออกมานะครับ ทำให้ตัวนั้นมันสามารถใช้ skill ได้ทันที อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพมากนะครับ เดี๋ยวไว้ ดูกันอีก ต่อๆไป ผมขอสักสี่ล้านห้าแล้วกันนะฮะวันนี้ เลขกลมๆ จะได้ไหมนะ อ้าว จิ้มลาเชลหมดครับ ต้องรีบ ใส่ไปโดยด่วน ก่อนที่จะโดนฟาดตาย หลัง turn ที่ประมาณ แปด เก้าสิบ ไปนะครับ มันจะตีแบบบ้าพลังมากนะฮะ ตึ้ม ยังครับ ยัง ฮิวซะหน่อย ทำไมต้องแช่เซอินด้วย ไม่มีตัวทำแต้มโว้ย แรงสุดๆไปเลย อืม ยัง ยังไม่ยอมตาย แม่ สปิริตจริงๆ แม่ลูกคู่นี้ มาแล้วซาลาตา โอ้โห ปิวไปเลย อ๋อ จิ้มหมด อุ้ยตาย ไม่สังเกต แย่แล้ว แย่แล้ว อย่าพึ่ง โอ้โห โอ้ย แย่แล้ว ไม่ถึงสี่ล้านห้าแฮะ เรียบร้อย อือหือ <laughs> หมื่นหมื่นเลย จบบริบูรณ์ นะครับ ก็เลขนี้แหละครับผมได้ประมาณล้านสี่ล้านห้านี่แหละครับ คูณสามก็อยู่ที่ประมาณสี่ล้าน สี่ สี่ล้านห้านะฮะ ทรงๆนี้ นะครับ เรียบร้อยครับ happy ending ศึกแม่ลูกนะครับ ลาเนีย Spike นะฮะ ก็ เห็นไหมครับ ทุกครั้งยังมีคนเทพกว่าผม กิลผมนี่มันเล่นยังไงกันสุดยอดจริงๆนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการยืดเยื้อนะครับ เราจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค น่าจะครบแล้วหรือเปล่าว่าของซีรีส์ดีดันกิลนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณชู่นะครับ ลาเนียด้วยนะฮะ ที่มาช่วยกันแข่งให้เราวันนี้นะครับ อ้าวเพียเลย โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย